One, two, three, come on!
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวโช่นอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินเบิ่งครับผม หมึกย่างครับผม มากินหมึกย่างพี่น้องมื้อนี้ มากินหมึกย่างแซ่บๆนำบ่าวโช่นครับผม ก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นำครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม บ่าวโช่นก็ขอขอบคุณครับผม แฟนคลับและ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโช่นครับผม มามาครับผม มาแซ่บๆนำบ่าวโช่นเด้อครับผม อันหมึกย่างครับผมมื้อนี้ กับแกล้มก็สิมีแตงครับผม แตงกวาครับผม แล้วก็มีโหระพาครับผม สองอย่างครับผม ผักแกล้มบ่หลายมื้อนี้ครับผม มามาครับผม มาแซ่บๆนำบ่าวโช่นครับผม หนวดหมึกครับผม หนวดหมึกกล้วยครับผม ย่างครับผม สุดยอดครับผม แซ่บๆพี่น้อง คักหลายครับผม โหระพาก็มีครับผม หนวดหมึกย่างครับผม มาแซ่บๆนำบ่าวโช่นครับผม สุดยอดพี่น้อง นัวหลายครับผม สุดยอดพี่น้อง ลองหมึกไข่เบิ่งครับผม เอ้ย น้ำจิ้มฉ่ำๆ ครับผม แซ่บอีหลีครับผม น้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มฉ่ำๆ ครับผม มา มาครับพี่น้อง แซ่บหลายครับผม แก้มแตก น้ำจิ้มฉ่ำๆ ครับผม คักหลายพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวโช่นเด้อครับผม ไข่ครับผม นี่ครับผม แซ่บอีหลีครับผม น้ำมันฉ่ำๆ ครับผม คักหลายพี่น้อง สุดยอดครับผม มาครับผม สองไม้สุดท้ายครับผม สุดยอดครับผม มันแซ่บ คักหลายพี่น้อง แตงกะเบิดครับผม สุดท้ายเลยพี่น้อง ถ่ายเมียงามครับผม สุดยอดครับผม แซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอดหลายครับผม แซ่บครับผม ครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ